สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะ คลิปนี้นะเราจะมาทำสาคูเปียกนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนให้ดู เนี่ยเมล็ดสาคู หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าสาคูต้นมันเป็นยังไง จริงๆแล้ว อันนี้มันไม่ใช่สาคูที่เป็นแป้งจากการแปรรูปแป้งนะคะ แต่มันมาจากต้นสาคูเลยค่ะ ซึ่งมันดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคนที่ไม่กินอาหารแปรรูป ไม่กินอาหารที่มีการใส่สารกันบูดกันชื้นกันหืน เพราะว่าแป้งทั่วๆไปเนี่ย คือเราจะกังวลใจเนาะ อย่างเนะเนี่ยจะเป็นคนไม่กินแป้งอย่างอื่นที่ไม่ใช่มาจากออร์แกนิกเนาะ ส่วนอันเนี้ยมาจากออร์แกนิก คำว่าออร์แกนิกก็คือมาจากธรรมชาติเดิม ไอ้เจ้าสาคูเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเนะจะให้ดูเม็ดมัน คือเม็ดของสาคูนะ พอเทออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆสงสัยไหมว่าทำไมมันกลมได้ อันนี้นะคะ เนี่ยเม็ดมันเป็นแบบนี้ แต่ห้ามไปโดนน้ำนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถ้าไปโดนน้ำก็จะละลายนะคะ เพราะว่ามันเป็นมาจากต้นมันเลยค่ะ สาคูเนี่ยมันจะเป็นต้นที่แบบต้นใหญ่ๆมาก ต้นมันไม่เล็กนะ ต้นมันใหญ่เนาะ แล้วเวลาเขาจะใช้แป้งจากต้นสาคู เขาก็ต้องเอา ต้นสาคูทั้งต้นนี่นะคะ เอามาผ่า เอาเนื้อข้างในมัน เนื้อข้างในแล้วก็ผ่าเป็นท่อนๆๆๆแล้วก็ ผ่าเสร็จให้มันแหลกให้มันป่นเหมือนเราปั่นน้ำปั่นอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำพอใส่น้ำเสร็จ แล้วก็เอากากมันทิ้งเนาะ ที่เหลือมันจะแยกกันนะ มันจะแยกกากก็ส่วนกาก แล้วที่เหลือมันจะเป็นแป้ง มันก็เหมือนดินนะเพื่อนๆ มันจะคล้ายๆดินสอพองเนาะ แต่มันคือแป้งนะคะ เสร็จแล้วเอาต้นมาสับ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  แล้วก็เอามาใส่ในน้ำ แล้วก็ พอใส่ในน้ำเสร็จไอ้ตัวแป้งมันก็จะตกตะกอนมาเนาะ เขาก็จะใช้แต่แป้งตัวนั้น แล้วแป้งตัวนั้นเขาก็เอาไปทำให้มันแห้ง แล้วก็ไปร่อน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเม็ดมันไม่เรียง ทุกเม็ดเท่ากันนะ เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องมือเนาะ แต่สมัยเนี้ยเขามีเครื่องมือที่จะทำให้เม็ดมันเท่าๆกัน แต่ก็มาจากต้นมาจากออร์แกนิก เพราะฉะนั้นเวลาเรากินเราก็จะรู้สึกสบายใจนะคะ นี่เนี่ยดีใจมากเลยที่เราจะได้มีแป้งที่เป็นออร์แกนิก เพราะว่าแป้งสาคูเนี่ยสามารถจะเอาไปทำราดหน้า หรือสามารถจะเอาไปใช้แทนแป้ง ใครอยากทำขนมอะไรก็ใช้แป้งได้เลย ซึ่งไอ้ส่วนที่เป็นเม็ดเนี่ยเราเอาไปบี้เป็นแป้งได้นะ หรือว่าจะเอาทั้งอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำแป้งสาคู เป็นขนมสาคูใส่ธัญพืชกันนะคะ นี่ กินไปหลายถ้วยแล้ว อันดับแรกก็เตรียมสาคูเลยค่ะ เตรียมไว้ประมาณ 1 ถ้วยกะเอานะคะ ทานมากทานน้อยแล้วแต่เราเลย ถ้าทานน้อยก็ประมาณถ้วยเล็กๆ แล้วก็ใช้อินทผลัมไซรัปแทนน้ำตาลนะคะ เพื่อสุขภาพ เพราะว่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ไม่ได้ทำให้เป็นเบาหวานหรือมีปัญหากับหลอดเลือดเนาะ ไซรัปเนี่ยเราก็มันเข้มข้นเราก็ใช้น้อยก็ประหยัดด้วยนะ แล้วอันนี้เป็นกะทินะคะ เป็นหัวกะทิ ที่เขาคั้นมาจากมะพร้าวเลยนะคะ แล้วใช้เกลือชมพู 1 ช้อนชาครึ่ง วิธีทำให้กะทิเข้มข้นก็คือพอเราทิ้งไว้ในถ้วยแล้วเขาลอยเราก็ช้อนเอาแต่เอาหัวกะทิ อันนี้ก็ สาคูนะ วิธีการต้มน้ำให้เดือดเดือดเดือดมากเลยนะคะ น้ำนี่ก็กะเอาค่ะเพื่อนๆ กะปริมาณถ้า ให้พอดีกับสาคูค่ะ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยนะคะ พอน้ำเดือดเราก็โรยสาคู โรยไม่ให้เขาติดกัน เพราะเขาติดเดี๋ยวเขาก็จะเหนียวติดกัน พอเราโรยเสร็จเราก็รีบคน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 เพื่อที่รีบคนเพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะ แล้วก็ใส่ธัญพืช ในต้มเผือกเอาไว้ใส่ตู้แล้วเนี่ยก็เอามาใส่ หรือว่าเพื่อนๆมีอย่างอื่น จะใส่ข้าวโพด จะใส่อะไรใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยใส่ข้าวโอ๊ตอบไปด้วย ใส่ข้าวโอ๊ตเสร็จเนี่ยก็ปิดไฟได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยว เนี่ยเขาก็จะเหนียวเหนียวหนับหนับแบบนี้นะคะ ตักใส่ถ้วย ใส่ไซรัปไปสัก1ช้อนชาก็พอค่ะ เพื่อสุขภาพและเพื่อทำให้รู้สึก อร่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่กะทิสดนะคะ กะทิสดก็จะออกเค็มๆหวานๆ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ส่วนใครที่อยากได้ เม็ดสาคูจากต้นนะ เนมีเบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ